เปิดรายชื่อ หก ทีมดังลุยศึกวอลเลย์บอลสโมสรชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสาม เปิดรายชื่อ หก ทีมดังลุยศึกวอลเลย์บอลสโมสรหญิงชิงแชมป์โลกประจำปี สองพันยี่สิบสาม กาบี้กับเมลิซ่า วากัสพร้อมนำทัพวันที่ หก พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสาม ทางวอลเลย์บอลเวิลด์ออกมาเปิดเผยถึง หก สโมสรดังที่เข้าร่วมการแข่งขันวอลเลย์บอลสโมสรหญิงชิงแชมป์โลกประจำปี สองพันยี่สิบสาม เอฟ ไอ วี บี Volleyball Women's Club World Championship สองพันยี่สิบสาม ที่เมืองหางโจวสาธารณรัฐประชาชนจีนระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดย หก สโมสรที่เข้าร่วมการแข่งขันในปีนี้ประกอบไปด้วยเทียนจินโบไฮจากประเทศจีน เจอดาวมินัสเบโลโฮริซอนเตและเดนทินไปรอาคลับอูเบอร์ลันเดียจากประเทศบราซิล วาคิบแบงสปอร์คูลูบูและอีแชซีบาซีไดนาวิทอิสตันบูลจากประเทศตุรกีและสปอร์ตเซ็นเตอร์ไอวีเมนส์คลับออฟแฮนอยจากประเทศเวียดนาม เทียนจินโบไฮ เจ้าของแชมป์ของลีกมังกรได้เข้าร่วมเป็นครั้งที่สามหลังจากเคยได้เข้าไปเมื่อปี สองพันสิบสอง และ สองพันสิบเก้า โดยในฤดูกาลนี้สโมสรได้คว้าตัวเมลิซ่าวากาสดาบตบตัวเก่งชาวตุรกีย้ายมาอยู่ร่วมทีมอีกด้วย วาคิบแบงสปอร์คูลูบู นำทัพมาโดยกาบี้หรือในชื่อกาเบรียล่ากิมาไรส์กัปตันทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติบราซิล ได้เคยคว้าแชมป์รายการนี้มาแล้วถึง สี่ ครั้ง สองพันสิบสาม สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด และ สองพันยี่สิบเอ็ด อีแชซิบาซีไดนาวิทอิสตันบูล เอเจซาซีบาซีไดนาวิทได้ผ่านเข้ามาเล่นในศึกชิงแชมป์สโมสรโลกเป็นครั้งที่ เจ็ด แล้วในฐานะรองแชมป์ ซี อี วี แชมเปี้ยนลีก สองพันยี่สิบสาม ในเมื่อปีที่แล้ว พวกเธอเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันก่อนที่ทีมจะจบอันดับที่ สาม คว้าเหรียญทองแดงไปครอง เดนทินไปรอาคลับอูเบอร์ลันเดียสเจอดาวมินัสเบโลโฮริซอนเต ตัวแทนจากประเทศบราซิลทั้งสองทีมนี้ได้เข้าร่วมการแข่งขันเป็นปีที่ ห้า ติดต่อกันตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด พร้อมทั้งเจอดาวมินัสยังสามารถคว้าเหรียญเงินเมื่อปี สองพันสิบแปด ได้อีกด้วย สปอร์ตเซ็นเตอร์ไอวีเมนส์คลับออฟแฮนอย สำหรับตัวแทนจากเวียดนามทีมนี้ได้เข้าร่วมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงสโมสรโลกเป็นครั้งแรก หลังสามารถคว้าแชมป์สโมสรหญิงชิงแชมป์เอเชียมาครองสำเร็จ สำหรับการแข่งขัน เอฟ ไอ วี บี วอลเลย์บอลสโมสรหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสาม มีสโมสรที่ดีที่สุดในโลก หก ทีม เข้าร่วมชิงชัยระบบการแข่งจะแบ่งออกเป็นสองกลุ่มกลุ่มสามทีมโดยอันดับ หนึ่ง ถึงสอง ของแต่ละกลุ่มจะผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ ทีมอันดับหนึ่งของกลุ่ม A จะเล่นนัดรองชนะเลิศกับทีมอันดับสองของกลุ่ม B ส่วนทีมอันดับหนึ่งของกลุ่ม B จะพบกับอันดับสองของกลุ่ม A ส่วนผู้ชนะรอบรองชนะเลิศจะผ่านเข้าไปพบกันในรอบชิงชนะเลิศส่วนทีมแพ้ของรอบรองจะไปเล่นเพื่อชิงอันดับสามของการแข่งขัน